บาดนี้ วันที่ 9 ว่าจั่งสิเอาออก กูเถาะ มื้อนี้วันที่อะไรมื้อนี้
วันที่ 3 ที่ 4 แล้วมื้อนี้
มันว่ามันกึ่งหมดเลย จังหมดเลย ขามันมึนหมดเลย มันแคบบ่ได้ กลัวสิฮอดวันที่ 9 แผลดีหมดแล้วล่ะ
โอ้ย บอกให้จำให้พ่อ
ตัว
ให้จำให้พ่อ
เออ ที่ว่ามันทองมีไอ้ทองมี
จะได้ว่าทองมีซาดา มันทองมีทองเกี่ยง
ทองมีซาดาก็อยู่หน้าตัว
โอ้ย ทองมีอยู่แต่ว่าทองเกี่ยง มันก็เลยเป็นบ่มี
โอ้ย ว่าเขาบอกค่าพยา ค่าโรงพยาบาลเขาบอกข่อย ข่อยฮอกก็ได้ยิน
จง เอาแก้วไปว่านะ
700,000 ละตอนนี้ 700,000 ละตอนนี้หมอเอา
เดี๋ยวตักหาเด้อ ไอ้พ่อโอ้ยได้ ห่วยห่วย
มันมาเงินประกันหลาย
คนตัวสูงอยู่ โงยลงมันก็หันออกคนตัว อันนี้รีสอร์ทเนี่ยคืนละ 150
มันเฮ็ดเอาเงินประกันมันหุ้น มันหัวกันยังไงล่ะ
เขากินเปอร์เซ็นต์กัน
ตัวนี้ เอาตัวนี้มาปูนอน
คุยกับว่าสิคืออยู่นี่
ก็ได้ ก็ได้ เอาเฟืองเรียงเลย แล้วก็สาดปู
ไป
นะ
ตอกแต่เทิงลงมาที่ จับสังสีแผ่นยาวน่ะ ตอกข้างนั้นแล้วมาตอกข้าง
แต่ว่ายามนั้นเฮาฆ่าเชื้อบ่ได้เด้
ตอกทาง
เฮ็ดฮ้านโลด ไม้สังไพรบ่อึด
บ่ เพิ่นเฮ็ดฮ้านก็จังอันนั้น ที่แอมข้างก่อนก็ได้
เอาไม้แอมที่ล่ะ
ซับฝากเอาโลดติ
นั่นทางที่แผ่นยาวน่ะจับใส่
ไฟตีคือดิวตะแคเลย
เอาสังกะสีมา
จับตั้งกันบ่
มันซ่าแล้ว คันตีอยู่ตะแค
สิเอาตักทางนอนหรือ
บ่ซ่าดอก เรายังได้มา เรายังได้มา
แม่น ซับๆ เขาก็บ่ได้
เอาไม้ไฟบ้านก็ได้ เอามาสับฝาก
เฮ็ดทีเนาะ ซับ
ซับยากเว้นมาซับฝาก
เอาตัวนั้นเข้าใน ตีพุ่นก้อนก็ได้
คือบ่เฮ็ดฮ้านก่อน
บ่เป็นหยัง ตีทางข้างบ่เป็นหยังฮ้านนั่น
ฮ้านบ่เกี่ยวกับแอม
แอมข้างก่อน
เฮ็ดฮ้านแล้วก็ดีเด้เนาะ ก็แอม
เออ
มันก็เฮ็ดง่าย
บ่ต้องเอาลงจับพื้นเลย
เอาขึ้นซ้ำเพียงหัวเข่า
เอาขึ้นที่ไหน
เอ้า ก็แค่นี้
เออ เพียงหัวเข่าก็พอดี ใส่สาม สองแผ่น
เอาซับสองแผ่น
โอ้ย อันตรายตัว
สองแผ่นบ่
เอาลงจับพื้น
บ่แม่น ย่านงูย่านเหี่ยว
โว้ย บ่มีดอก
เออ เอานี่โลดให้มันโล่งนี่เลย
เออ เออ ทางนั้นเอา
ทางนี้บ่ ทางนั้น
ให้ยกขึ้นแน่จังหน่อยมึงยกเอง
นี่แหละพี่น้อง เขาเจ้ากำลังเฮ็ดซอยกันในการเฮ็ด กับ โอ้ สวัสดีพี่น้อง เขาก็ช่องแอ้วบ้านชาติเนาะพี่น้อง เบิ่งมาคร่าวๆหนึ่งแล้ว มาเฮ็ดอันหม่องที่กักโตเนาะ ผู้ป่วยเพิ่นจะมาจากโรงพยาบาลเนาะพี่น้องเนาะ ตอนเพิ่นรักษาหายแล้วเพิ่นจะมากักโตอยู่ที่อัน
มันก็สิร่วงพืชตัว
หม่องนี้เนาะ เพิ่นกำลังเตรียมสถานที่เป็นญาติเพิ่นเองเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นติดโควิด แต่ว่าเพิ่นตอนนี้เพิ่นรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลตะการอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เขากำลัง อันนี้
นี่ล่ะ คันแนวเจ้าของนาบ่อยู่ คันเฮ็ดแต่มันยากบุก เดี๋ยวหาบุกลุกอีกยาก
อาศัยห้องน้ำ ห้องน้ำสิเฮ็ดใส่
ห้องน้ำก็สิเฮ็ดดีละ
เฮ็ดหน้าเถียงแล้วนี่
บ่กล้าถอยไปใกล้นี่ที่มันจะมีหยังมีหยังหันเทื่อมันมีท่อมีเทื่อเหยียบแตก
ตัวซ้ำเนาะตัวนี้ ว่าผู้เฒ่าไปหันแต่เดือดคือบ่เห็นรถ
เจ้าย่างออกมาหยัง ข้อยกำลังอัดอยู่ ลงยูทูบอยู่
อัดข้อยลงบ่
ว่า อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ ช่องแอ้วบ้านชาติเด้อ อันนี้สำหรับเพิ่นเฮ็ดไว้หม่องกักโตเนาะ โควิดเนาะพี่น้องเนาะ เอา ถ้าเบิ่งทีหลังบ่เชื่อข่อย ข่อยสิลงให้เจ้าเบิ่ง ถ่ายก็ได้เด้ มายืนให้กำลังใจวะ <laughs> มายืนให้กำลังใจผัว อันเฮ็ด กำลังเฮ็ดอันหม่องกักโตเนาะ คนป่วยเพิ่นสิออกจากโรงพยาบาลมา เพราะว่าเพิ่นป่วยติดโควิดเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิออกมากักโตนี่ 14 มื้อเนาะพี่น้อง เป็นสถานที่นาของเพิ่นเอง ไม้เพิ่นบ่อึดเนาะ เฮ็ดง่ายๆ ฝากกดไลค์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้ก็แล้วกัน มื้อนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ